สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเช้าๆ เด้อ ตื่นแต่เช้าคือเก่า เพราะว่าไก่มันลงกินกล้าแต่เช้า ฝนตกมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ตกบ่แฮง ตกมาคราวเดียวแล้วก็หยุด ตกคราวเดียวแล้วก็หยุด เฝ้าไก่พี่น้องเอ้ย คันบ่ตื่นเช้าก็ไก่มากินกล้าเบิด ตื่นมาก็พามาเบิ่งแต่กล้าแหละ สีเขียวเนาะ เบิ่งแล้วก็สบายตา เบิ่งแล้วสบายตา สีเขียว รออีกประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาก็สิมีเป็นสีเขียวแหละ ถ้าฝนตกดีก็ได้ ถ้าฝนตกบ่ดีก็คือสิบ่ได้เขียวดอก นาท่งนี้เขาเจ้าก็กำลังสิไถฮุด ไก่ก็ตื่นแต่เช้าโพด ตื่นมาได้ลงกล้าเลย ได้บักหอยอีกแล้ว ตุ้ยแล้วบ่บักหอย หรือยังจ่อยอยู่
เด่น หอยโข่งก็มี
หอยก็ได้มา ก็บางทีก็บ่ได้กิน ปล่อย เอาไปแช่ไว้ โอ้ หน้าท่งแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเองก็เขียว โอ้ เข้าไปหาบักหำน้อยก่อน ก่อนอื่นก็ไปเบิ่งเครือหมากโมก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกต้นน้อยๆนะ มาปลูกไว้ซื่อๆนะ เป็นเฉยนะ ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่นะ อันนี้น้องน้ำเอามาปลูก นี่ๆ งามเฉย <laughs> ตอนนี้ก็เฮามาปลูกกันนะมันเอง ปลูกในมัน ปลูกในมันเพราะว่างามเฉยอีก ตัวนี้บ่ได้ขยายออก จักสิไปปลูกไส นี่ เครือหมากแตงเฮาขุดมาปลูก ลามเครือเป็นดอกละ ตัวนี้กำลังเป็นพุ่มใหญ่เลย นี่ ใส่ฝุ่นเด้ นี่ เครือหมากโม หมากแตง บักหุ่งก็คือสิรอดอยู่ดอกเนาะ นี่ป่งใบป่งหยังออกมาแล้ว ฝนตกฮำดุเด้ คือสิรอดอยู่ดอก ก็ยังบ่มั่นใจว่าตัวใดต้นผู้ต้นแม่เนี่ย เข้าไปหาท้าวธันวาก่อน รถเพิ่นนั่นพี่น้อง เมื่อคืนนี้ตื่นมาเล่น ตอนตี 1 ตอนเที่ยงคืนนะ ตี 1 นี่แหละ ตี 1 ปลายๆ ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะว่าซั่น นี่ไง เณรน้อยไง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดกินก่อน ลองปลาทู ปลาทูหอมเพิ่นว่า มาลอง เป็นแนวใด เอาสักสองโตซะก่อน มันเปื่อยเด้
เขาบ่ให้พริกอยู่ จะใส่ไข่อยู่
ไข่ไม่ได้ใส่ ลืมใส่ไข่
โอ้ย ก็เลยเฮ็ดบ่เป็นตากิน
ออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ป้าลุง
เออเฮ้อ
สบายดี เอามา มาไปเก็บนมมา อยู่กับเอื้อยเด้อ เปลี่ยนไฟแล้วบัดนี้ เอาลง
เฮ้ย นี่นะ พี่ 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 เอ้ย แนวนั้นแต่แม่อะไรเนาะ เฮ้อ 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 พี่น้องเอ้ย ปลาทู เละเลย
เอามานั่งตักกินเลยแหละ มา <laughs> มากิน
ข้าวเช้าพี่น้องสบายดี
เพื่อลูก
นี่ปลาทูหอม
<laughs> ไป
ตอน
นั่งกินเฉย
ข้าวเช้า
มันก็นั่งข้างหนึ่ง สบายดีพี่น้องเอาหลานนั่งตักกินข้าวนำ มันก็บ่จะกินดอกมันก็ดื้อ โอ้มันบ่ได้มันจะกิน เอาข้าวมันอยู่ กันให้มัน
ห่อนมาจ้ะห่อนบ่
บ่ฮ้อน
อยากบ่
<laughs> มาอย่าเพิ่ง เฮ้ยกระโดดแต่เคยคำใหญ่แต่เลย มันน่าบอกว่า
เอาลิ้น
อยากเขามือผุดโอ้ยผุดหน่อยนี่
ข้าวเช้าแล้วก็ หาเฮ็ดเวียกพี่น้อง
คำใหญ่ผุดทำ มันจะกินอยู่
กินข้าวเองนะ
ต่อไปก็จะ
สบายดีปะลุง
ตื่นมาอะไรก็ต่างคนต่างกินเลยก็เวียกไปเวียกมันนะปะ คอยมีเวลาได้กินข้าวพร้อมกันเนาะ
เอาภูเขากะสิ
บอกไปของใคร
ทั้งถ่ายกินข้าวก็รู้สึก
เป็นยังกินหมู นั่งตักเฉย
ตื่นมาแล้ว ให้กิน
เดี๋ยวรีบ กำลังเป็น นั่นเป็นยัง คอมพิวเตอร์ เอาจนมิด นั่นเขาใช้ไปน้ำมันอยู่แต่ในมือมัน มันจะมี เนี่ย มันคนอยากเนาะ คนอยากมันก็กินติ เป็นไงฮะ เฮ็ดก่อกระบอกเนาะ ถ้าไปเฮ็ดปัวก็ยาก
เขาคิดแก้มเพิ่น
มึงเฉย มึงเฉย เอาไปเลย ไปจังนี้ แม่บริ
หืม
แม่บริแน่มึงนาบริ มึงบ่จื้ออลีบ่ แน่มึงเขานะกำมือ กัดอะไรก็บ่ได้เขาไปแต่ในมือ แมงวัน แซ่บอยู่เด้อ โอ้ยมันก็หลายหั่น มันบ่เห็นอยู่ที่นั่งมันเขาบอกบ่
มวยเขาเลย มวยปั่นเขา
ทิมเลย อย่าทิม เรื่องนี่ กำมา มันได้ปั่นเขาเนาะ ต้องไปตัวคนที่เขาซ้ำ คือชื่อเนี่ยปิดมือหนาวมาก บ้าน ชื่อแต่มันกระจก
ลอยหมูจก
เอาแปด เอาก็เอาแขบนแข อย่าล้างได้เอาแขธรรมดา
แขนอน
เดี๋ยวได้ล้าง230
แข็งกึ่ง
แซ่บบริปลาทู
เดี๋ยวหลังแข็ง
เห็นได้
มามาครับ โอ้ยข้าวติดแก้มแล้ว
เดินจะปั่นเขาหน่อย
คล้ายๆคล้ายๆปลาแดกนะ ปลาทู
<laughs>
ปลาแดกตอน
เลือดเขาเลยเลือดเขา ไม่จุกทั้งนี้ ทำปั่นนะ
กำปับออกนะ
ปั่นนะหนักปั่นให้มันแห้ง นี่เป็นไง ปั่นให้มันติดเลยนะ ปั่นดูดิ แม่มึงแม่ อยู่แม่มึงอยู่ ไอ้น้ำแต่ว่า ไปซื้อได้6 เดือน 7 เดือนว่า คือพอกินแม่แล้วบ้าน บ้านยังหูน่ะ ไก่บ่น่ะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลียเบิ่งบ่หำ
เพิ่นเบิ่งหยัง คือบ่เห็นดี คือบ่เห็นอยากไป
นี่น่ะเขาหมอกสิค่ะ นี่แหละ นี่แต่เบิ่งซื่อๆ ไปอยู่นำแม่คือบืนเห็นที่เขาเนี่ย เห็นไหมคือ อย่าเหนื่อยเนาะ อย่าเหนื่อยใช่ปะ
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย